สวัสดีครับผมแทนไท แดนอิสานครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะพามาดูการทำมากิทอดนะครับ ที่ร้านจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะในช่วงกลางวันก็จะมีมากิทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะฮะก็จะมีแป้งสาลีนะครับแล้วก็ไข่ ไก่นี่นะฮะแล้วก็เกล็ดขนมปังนะครับ3อย่างนะครับที่เราจะ เอาไว้ชุบ มากิทอดนะครับ ก็จะเอามากิเนี่ยไปชุบแป้งก่อนนะครับอันดับแรกแล้วก็จะนำมา ชุบไข่นะครับ และสุดท้ายเราก็ชุบเกล็ดขนมปังนะครับ นี่ ในลักษณะนี้นะครับ เกล็ดขนมปังมันน้อยไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่ม แล้วก็นำไปทอด ในเตาทอดนะครับ ก็จะทำในลักษณะนี้นะครับนี่ ทอดจนเหลืองนะครับเราก็จะได้มากิทอดนะครับเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับ เช้าหนึ่งนี่ก็จะทอดประมาณ16แท่งถึง บางวันก็20แท่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเยอะๆว่า จะทำยังไงถึงจะไวนะครับผมก็จะ เตรียมเกล็ดขนมปัง แป้งแล้วก็ไข่นี่นะครับเอาไว้ นะครับแล้วก็ มากิ เราจะห่อไว้ในช่วงเย็นนะครับพอ ช่วงเช้าเนี่ยร้านใกล้จะเปิดช่วง10โมงนี้เราต้องทอดแล้วนะครับ เราก็จะนำมากินี่จะห่อพลาสติกไว้นะครับเราก็มาแกะพลาสติกออกนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็ชุบแป้งนะฮะชุบแป้งอย่างเดียวก่อนนะครับ ชุบไว้จนหมดนะครับ ชุบแป้ง แล้วอันดับต่อไปนะครับเราก็จะนำมาชุบไข่ นะครับ นี่คือไข่ที่เราตีแล้วนะฮะ ก็ นำมาชุบไข่แล้วก็วางไว้ เหมือนเดิมนะครับ เราจะชุบไปทีละขั้นตอน นี่ก็จะชุบไข่แล้วก็ชุบแป้งทั้งหมดแล้วก็มาชุบไข่นะครับ แล้วก็ค่อยไปชุบเกล็ดขนมปัง ในรอบสุดท้ายนะครับ วิธีการทำแบบนี้มากิ ก็จะกรอบทั้งวันนะครับเพราะว่าเขามีเกล็ดขนมปังอยู่ ด้านนอก นะครับมากิเรามี2ชนิดนะครับสีขาวนี่ก็คือ เราห่อเอาข้าวออกข้างนอกนะครับส่วนสีดำนี้เราก็จะห่อเอาข้าวไว้ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุบเกล็ดขนมปังนะฮะเราก็จะไปคลุก เกล็ดขนมปังแบบนี้นะฮะมันก็จะติด นี่คลุกเกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังก็จะช่วยให้มากินะครับกรอบนะครับปกติแล้วถ้าเป็นร้านญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะใช้เป็นแป้งเทมปุระนะครับพอดีเราเคยเอาแป้งเทมปุระ มาทอดแล้ว พอดีของเรามันเป็นบุฟเฟ่นะครับมันจะอยู่ได้ไม่นานมันจะนุ่มก่อนนะครับ หลังจากชุบเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอา นำมาลงทอดในเตาทอดนะครับ จัดกล้องนิดนึง นะครับอันนี้ก็ ทอดรวมกันไปเลยครับทั้งสีขาวสีดำนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ หลังจาก ทอด ก็ใช้ไฟอยู่ประมาณ150ถึง160 170ได้นะครับ150 160นี่กำลังพอดีนะครับเพราะว่า เกล็ดขนมปังเขาจะไม่ไหม้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไฟแรงกันไปเดี๋ยวเขาก็ นี่เหลืองได้ที่แล้ว นะครับเราก็ จัดใส่ถาดไว้นะครับพร้อมที่จะหั่นนะฮะเสิร์ฟให้กับลูกค้า ในช่วงกลางวันช่วงกลางวันนี้จะเป็น คนจะเยอะนะครับเราต้องเตรียมไว้นะฮะเวลานั้นก็หั่นแล้วก็ออกเสิร์ฟทันทีนะครับเพราะว่าช่วงกลางวัน ลูกค้าจะ ทานไวนะทานเป็นอาหารกลางวันก่อนจะทำงานช่วงบ่ายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น อยู่ตามออฟฟิศอยู่ตามห้างตามอะไรนะครับพอถึงเวลาพักส่วนใหญ่ เขาก็จะไม่ห่อข้าวมาเนาะก็จะมากินก็จะมาทานตามร้านอาหารนี่สีเหลืองสดใสอร่ามนะครับเราก็จัดเตรียมไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นว่าหั่นในลักษณะไหนนะครับ จัดพื้นที่นิดนึงนะครับ มัน ก็ ชิ้นหนึ่งแท่งหนึ่งเนี่ยเราจะหั่นได้ประมาณ10ชิ้น มาตรฐานนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นมากิทอดก็จะหั่นเป็น11ชิ้น เพราะว่าสามารถหั่นชิ้นเล็กลงได้นะครับ นี่10ถึง11ชิ้นนะครับมากิ ช่วงปลายก็ตัดออกนะครับหัวท้ายตัดออกนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็จัดเรียงโดย ให้เอียงนะครับ เฉียงเฉียงนอนให้เขานอนล้มตัวลงเฉียงเฉียงนะครับ แล้วก็แต่งด้วยซอส มังโกรยานะฮะมังโกรยานะครับ โรยๆซอสมังโกโรย่า โรยเฉียงๆนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับตามด้วย ซอสพริกนะครับนี่เพื่อ เพิ่มรสชาติและก็เพิ่มสีสันนะครับ ซอสพริกเรา แล้วก็ตามด้วยไข่นะครับเป็นไข่สีไข่ญี่ปุ่นนี่นะฮะ อามาโก้ จะมีสีส้ม กับสีเขียวนะเอาไว้แต่งนะครับแล้วแต่ ใครอยากแต่งลวดลายไหนนะครับก็แต่งลงไปนะครับ ใส่เพื่อความสวยงามนะครับสีเขาก็จะ ดู สดใสนะครับถ้าเราแต่งแล้วนะฮะ ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู การหั่นมากิเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าแบบช่วงเร่งๆรีบๆเนี่ยเราจะหั่นคู่แบบนี้เลยนะครับหั่น จะได้ไวนะครับ ถ้า มีดไม่คมนะครับหรือว่าห่อไม่แน่นนะครับข้าวเขาจะแตกนะฮะเราต้องเวลาห่อมากิต้องห่อแน่นๆแล้วก็มีดที่หั่นก็ ต้องคมๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ชึบชึบชึบเลยนะครับ รวดเร็วมากนะฮะ โอเคครับในที่สุดเราก็ได้มากิทอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาออกไปวางบุฟเฟ่นะครับ เราก็จะได้ความรู้กันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแทนไทแดนอิสานนะครับขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ